เอากระตุกออกก่อน ต่อไปอนายคงเคยเห็นใน YouTube เนาะจำได้ไหม
ครับ
ตัวไหนอีกนี่ หรือค่อยออกเป็นชุด ถอดมาถอดเยอะเหมือนกันรุ่นนี้ อืม อ่ะถอดนี่ก่อนก็ได้มา เออใช่ อ่ะเรื่อยๆเดี๋ยวมันดูถูกเองหน่อยนาย อ่าสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับถอดถังน้ำมันออกเพื่ออะไรนะครับ เอาเป็นเวนข้างดีกว่านาย โชไอสองพันยี่สิบเอ็ดถอดถังน้ำมันก็คือต้องเปลี่ยนโชคใช่ไหม
ครับ
มันต้องมันต้องถอดถึงจะง่ายอ่ะ โชคเดิมหูโหลด วันนี้ก็เกษียณแล้วนะครับโดนถอด
นี่นอนอยู่นี่
อ่าสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับตัวนี้ต้องถอดออกนะครับ บูทด้านบนของโชคตัวบนนะครับต้องถอดออก เพราะว่าเขาทำบูทมาในตัวเลยนะครับรุ่นนี้
อุ้ยเราไม่เป็นไร
ดันเข้าไป อย่าให้เหลืออ่า แหวนหนึ่งตัวครับ แหวนพร้อมน็อต เอานายใส่หน่อยนี่ใส่แหวนไปก่อน
เดี๋ยว
อ่า
ทีครับ
ไหนเนี่ย
เอาเลยเพื่อน
ให้ค่าเติมลมกับแม่อีกไหม มือโอ้ยก็ค่าเติมลมเนาะก็ต้องใช้ไฟเนาะ <laughs> เติมแล้ว อย่าลืมมาเซ็นเด้อ เออได้ สมควรสมควรครับ อย่าไม่ต้องมาตรฐานเกิน อ่าโอเคเอาถังน้ำมันมาไหน ถังน้ำมันอยู่นู้น เออถูกต้องถูกต้อง ยัดได้ไหม เอาให้ได้นั่นแหละเอา สองคนช่วยกันดิยัดถังน้ำมันนะ
มานี่
อืม โอเค อ่าต่อไปใส่นี่เป็นไหม ฮะ ถ้าพลาดมันจะหักตัวนี้นะพวกนี้หักง่ายมาก สองพันกว่าของแท้
ให้ไอ้นี่ใส่อะไรเจ้าของรถ
ใส่เป็นไหม
ให้มันใส่
ใส่ไม่เป็น
ถ้าหักก็คือเราไม่ผิด
ครับผมไม่ผิดกับมัน
นายนายเอ้ยเอามาหน้าวันนี้ใส่กล้าใส่ไหมนี่ โอเคเดี๋ยวจัดให้ครับ คุยเล่นสนุกสนุกครับไม่ได้ซีเรียส
เอาตังค์คืน ว่ามันไม่เกี่ยว
อ่าหลังจากช่างบุญหอเลิกจากโรงเรียนนะครับสี่โมงกว่าๆก็ได้
ว่ายางไม่เชื่อ ไปร้าน
<laughs> ก็ได้มาถึงร้านก็จะรีบลงมือช่วยทันทีนะครับ พร้อมกับเจ้าของรถ นายสรอยมอง
น้องบอลครับ
แห่งบ้านหนองบอนนะครับเอาไอ้มาไอ้ที่มาซื้อน็อตเมื่อกี้กับหนองบอนซื้อน็อตเครื่อง
ไม่อันนั้นอีกบ้านหนึ่งครับ
ซื้อน็อตเครื่องเองรู้จักกันไหม
ไม่
เอาบ้านเดียวกันไม่รู้จัก
คนละหนองบอน
เอาเองบอนที่ไหน น้องบอนอะไร
บอลมีที่เดียวน้อง
มือไม่ใช่ อ่าแล้วแล้วนะครับเวฟสองพันยี่สิบเอ็ดคันนี้นะครับการเปลี่ยนโช้คโพส สองเก้าห้ามิลก็ สำเร็จนะครับอืม เลิกเรียนปุ๊บมาเปลี่ยนเลยนะครับ ว่าจะเปลี่ยนตอนเช้ากลัวไม่ทันเรียนใช่ไหมนาย เออหลังเลิกเรียนก็รีบกลับมา ก็ได้โช้คไอไอสีนี้มองไว้นานยัง อืม
สีเงินมันก็รับ
เออสวยสวย เออเลือกได้เข้ากับรถมากนะครับ
มันกลืนกัน
อืมปีสองพันยี่สิบเอ็ด
ที่อื่นมัน
อ่าส่วนคันนี้ก็ remap ไปที่ น่าจะหมื่นห้าร้อยนะครับ ไม่ธรรมดาเห็นว่าเดิมนะครับแอบหมกอยู่ โอกาสหน้าก็เห็นเจ้าตัวบอกว่าอยากได้แคมของอะไรนะ
เฮงครับ
เฮงสุพรรณเนาะเออที่นี่มีเองจะมาที่นี่เลยเนาะ
ครับ ครับ
เออ มีมีพร้อมใส่เลยนะครับ โอเคหนุ่มจากบ้านหนองบอนก็เรียบร้อยนะครับอ่านาย เดินทางปลอดภัยครับ โอเคครับ
เจอไอ้ ตะปันกรวด แต่ก็ยางของมัน
สวยคันนี้สวย
ยางมันทำไมมันต้อง กระกาย พุ่งกระกาย กรวดกรวด
อันนั้นเองไปหาเพื่อนก่อนหรือว่าไปบ้านเลย
ไปบ้านเลยครับ
อ่าโอเค เองก็มีเองเองก็มีบาดแผลนิดหนึ่งเนาะเนี่ยเนี่ย
ครับ
เหมือนบุญหอเลยบาดแผลนิดหนึ่งเออคือเหมือนกันเนี่ยนี่ นักรบย่อมมีบาดแผลทั้งคนทั้งรถ
ไปแล้วครับ
ครับผมโชคดีครับ